และในวันพรุ่งนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญของคนไทยนะคะทำให้ในหลาย ๆ พื้นที่ได้มีการร่วมกันจัดกิจกรรมที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะท่านผู้ว่านำทุกภาคส่วนร่วมพิธีน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่บริเวณพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี โดยได้ประกอบพิธีถวายพานพุ่มเงินพุ่มทอง หน้าพระราชานุสาวรีย์พร้อมด้วยส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ กลุ่มพลังมวลชน นักเรียน นักศึกษา ร่วมพิธีเพื่อถวายความจงรักภักดี แสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย
ขณะที่บริเวณหน้าอาคารศาลากลางจังหวัดชลบุรีนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดและปลัดจังหวัดชลบุรีร่วมกันใส่ปุ๋ยรดน้ำบำรุงรักษาต้นไม้พระราชทานต้นรวงผึ้ง ที่บริเวณหน้าอาคารศาลากลางจังหวัดชลบุรีเนื่องในวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติและวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่าซึ่งคณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้เป็นวันพยาบาลแห่งชาติและเป็นวันบำรุงรักษาต้นไม้แห่งชาติ รวมไปถึงการระลึกถึงสมเด็จย่าที่ทรงมีพระราชปณิธานอย่างแรงกล้าที่จะฟื้นฟูสมดุลของธรรมชาติโดยทรงปลูกต้นไม้ด้วยพระองค์เองมาโดยตลอด
นอกจากนี้นะคะที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าอำเภอเมืองชลบุรีนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยประสบนิกรทุกภาคส่วนนะคะได้ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยการทาสีตีเส้นจราจรเก็บขยะบริเวณโดยรอบลานพระบรมราชานุสาวรีย์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราช วัน วันพระราขออภัยค่ะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว